สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนในรายการ 1 นาทีกับสาวๆ BYD เชียงราย EP 2 ปลอดภัยมือไร่
เฮ้ย ปลอดภัยหรือไม่
หากเราจำเป็นต้องชาร์จไฟรถไฟฟ้าตอนฝนตก
จากที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ๆ เลยนะคะ ว่ารถไฟฟ้าของเราจะสามารถชาร์จตอนฝนตกได้หรือเปล่าลุยน้ำได้หรือไม่ วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
ตามหลักการแล้วรถยนต์ไฟฟ้าจะกันน้ำได้ดีกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาปเนื่องจากไม่มีการเผาไหม้ทำให้รถถูกซีลเพื่อป้องกันน้ำได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งตัวเลขมาตรฐานกันน้ำและฝุ่นจะไม่แตกต่างจากสมาร์ทโฟนเลยค่ะ
ค่ามาตรฐานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ATTO 3 และ Dolphin อยู่ที่ IP67 ที่สามารถป้องกันความเสียหายที่เกิดจากน้ำได้ไม่เกิน 1 เมตร ภายใน 30 นาทีค่ะ
สำหรับแท่นชาร์จ DC ที่มีอยู่ตามจุดชาร์จทั่วประเทศ จะถูกออกแบบให้มีระบบป้องกันความปลอดภัย ติดตั้งระบบตัดไฟถ้าหากไฟรั่ว มีสายดิน มีที่ครอบกันน้ำ รวมถึงจะมีช่องที่สามารถระบายน้ำได้ ทำให้ไม่มีน้ำขังอยู่บริเวณหัวประจุค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะสามารถชาร์จรถไฟฟ้าตอนฝนตกได้นะคะ แต่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยนะคะ โดยจะต้องตรวจสอบดูว่าสายไฟของตู้ชาร์จมีการฉีกขาดหรือไม่ หัวชาร์จและแท่นประจุอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์หรือเปล่า
ดังนั้นเราสามารถชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าได้ในขณะฝนตก และขับรถไปบริเวณที่มีน้ำท่วมขังได้โดยไม่ต้องกังวลค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยก็ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงฝากทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
และขอให้ทุกๆท่านติดตาม EP ถัดๆไปของพวกเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ